สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทาน ดอกรวงผึ้งกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกรวงผึ้งของเราวันนี้นะคะ สวยน่ารักมากๆเลยค่ะ ข้างหน้าก็จะคล้ายๆกับกังหันนิดนึงนะคะ และก็ส่วนด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูริบบิ้นที่เราใช้กันค่ะ เราใช้ริบบิ้นลายดอกไม้สีเหลืองนะคะ เบอร์ 2จำนวน 4 เส้น ความยาวก็อยู่ที่ 25 เซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็ยังเพิ่มไข่มุกให้เป็นเกสรเพื่อความสวยงาม เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้ง 4 เส้นค่ะ มาวางเรียงกัน ให้ด้านที่เป็นลายอยู่ข้างหน้านะคะ แล้วพับลงมาค่ะ ประมาณ 8-9 เซนติเมตร เราก็จะได้ริบบิ้นด้านสั้นและก็ด้านยาวแบบนี้ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำฐาน 4 กันค่ะหยิบมา 2 เส้นให้ด้านสั้นนะคะ ไว้ด้านหน้าแบบนี้เลย แล้วก็ใช้เส้นที่ 2 ขวามือค่ะ คล้องเส้นแรกซ้ายมือ เส้นที่ 3 นะคะ จะคล้องข้างล่างเส้นที่ 2 แบบนี้ค่ะ เส้นที่ 4 เราก็จะนำมาลอดช่องเส้นที่ 1 นะคะ เราจะลอดทางซ้ายมือค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็กางริบบิ้นออกค่ะ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่ 3 ค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่ 4แล้วเราก็ดึงให้กระชับค่ะ จะได้ฐาน 4 เรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปของเรานะคะ เราก็จะหยิบเอาเหรียญบาทค่ะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้น แล้วก็พับริบบิ้นข้างบนค่ะ ลงมาข้างล่าง ขวามือไปซ้ายมือ ข้างล่างขึ้นข้างบนค่ะ และซ้ายมือนี้นะคะ เราจะนำมาลอดช่องนี้ เป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ ดึงนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะหันริบบิ้นมาด้านนี้ ให้ดูริบบิ้นด้านที่สั้นทั้ง 4 ด้านนะคะ เราจะนำมาลอดช่องให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะพอเราทำครบทั้ง 4 มุมแล้วนะคะ ทีนี้ให้มาบีบข้างๆแบบนี้ค่ะบีบ4มุมเรียบร้อยแล้ว เราจะหันริบบิ้นไปข้างนี้ เพื่อเตรียมตัวทำดอกไม้นะคะ เราจะเริ่มจากเส้นข้างบนเส้นแรกค่ะ โค้งริบบิ้นไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบเข้ากับช่องข้างหน้าเลย ทีนี้เราก็ดึงค่ะ จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ เส้นที่2เหมือนกันค่ะ โค้งไปข้างหลัง แล้วก็สอดเข้ากับช่องข้างๆแบบนี้เลยค่ะเราก็ทำแบบนี้นะคะ ไปให้เสร็จทั้ง 4 ด้าน ทีนี้นะคะเราก็ดึงริบบิ้นข้างๆค่ะให้กระชับนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะทำเกสรด้านในกันค่ะโดยจะเริ่มจากเส้นซ้ายมือนะคะ เราก็จะจับริบบิ้นนะคะไปด้านหลังค่ะ บิดไปด้านหลังนะคะ จับในลักษณะแบบนี้ค่ะเดี๋ยวอีกทีนึงนะคะ บิดไปด้านหลังและปลายก็อยู่ในลักษณะแบบนี้เสียบเข้ากับช่องตรงกลางของเขาค่ะ นี่นะคะเสียบมาเขาจะออกตรงรูนี้ ในขณะที่เสียบให้ระวังตรงกลีบข้างๆด้วยนะคะเขาจะเขยื้อนค่ะ และตรงนี้ก็พยายามใช้นิ้วชี้นะคะดันเอาไว้ไม่ให้ ตัวเกสรเขา พับไม่สวยค่ะ นี่นะคะโค้งไปข้างหลัง แล้วก็เสียบเลย อย่าลืมนะคะให้ระวังกลีบด้านนอกด้วยเพราะเขาจะเขยื้อนตามไปด้วยนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ปิดไปด้านหลัง แบบนี้แล้วก็เสียบเข้าไปเลย นะคะเห็นไหมคะว่า กลีบด้านข้างๆนี้จะเผยอขึ้นมาเพราะว่าเวลาที่เราดันตรง เกสรเนี่ยค่ะ เขาจะเขยื้อนไปด้วย เดี๋ยวทีนี้เราทำสี่มุมได้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ค่อยๆขยับค่ะขยับเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็ จัดตรงนี้หน่อยแล้วก็ดึงค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวตรง ข้างนอกมันเขยื้อนไปด้วยแล้วมันจะไม่สวยค่ะ เดี๋ยวเราก็มาจัดตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ ตัวริบบิ้นที่เป็นลายดอกไม้นะคะ จะมีความน่ารักสวยงามแล้วก็เป็นทูโทนแต่เขายับง่ายมากค่ะเวลาที่พับต้องระวังนิดนึงและอีกอย่างเขาแตกง่ายด้วยค่ะ นี่นะคะเวลาที่เราทำในตรงนี้ต้อง ระวังนิดนึงเพราะว่า เขาอาจจะยับนะคะนี่ก็เริ่มจะยับแล้ว นี่ก็ค่อยๆทำไปนะคะทำไปอย่างใจเย็นๆ ตอนนี้นะคะก็สวยงามเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพลิกริบบิ้นมาด้านหลังนะคะแล้วก็เก็บริบบิ้นค่ะเก็บไปตามแนวของเขาเลยทั้ง4ด้าน พอครบ4มุมแล้วนะคะ ทีนี้เราก็หันมาด้านหน้า มาเช็คความเรียบร้อย ตรงนี้ก็จะ เบี้ยวนิดนึง ไม่เป็นไรค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรานำเอากรรไกรค่ะ มาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินนะคะ เวลาตัดก็ให้ระวังนิดนึง อย่าไปตัดเอา ริบบิ้นที่ เราพับเอาไว้นะคะ นี่นะคะ ดอกรวงผึ้งของเรา เดี๋ยวเราก็จะนำเอาไข่มุกค่ะ มาใส่เป็นเกสรให้สวยงามยิ่งขึ้น นี่นะคะ จริงๆดอกรวงผึ้งนะคะ เกสรเขาจะเป็นแบบ สูงๆขึ้นมา แล้วก็เป็นเกสรเยอะมากเลยค่ะ ดอกจิมน่ารักมาก และรวงผึ้งของเรานะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักมากๆเลย